คุณแม่วันทำไมถึงบินกลับมาครับผม
เอาวันนี้ก็เผอิญว่ามาแสดงความยินดีกับโดมในเรื่องของบางกอกบอยเพราะวันนี้เขามีการเปิดตัวนะคะอย่างเป็นทางการแล้วก็ กำลังที่จะ ร่วมงานอุปสมบทในครั้งนี้คือมาเรื่องงานอุปสมบทค่ะ
อุปสมบท ทำไมน้องอยู่ดีตัดสินใจบวชนะครับผม
จริงๆแล้วน้องตัดสินใจมาสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะคือเขาอยากบวชมาสักพักหนึ่งแล้วแต่เพียงแต่ว่า ที่ผ่านมาคือยังไม่มีคิวว่างเลยแล้วพอเมื่องานแถลงข่าวจบแล้ววันที่16นี้ก็เตรียมบวชเลยค่ะ
ตอนที่เขาบวชเขามาบอกอะไรคุณแม่ครับผม
จริงๆแล้วเขาบ่นว่าเขาบอกว่าผมสวดมนต์ทุกคืนเลยมัมผมอยากบวชผมอยากบวชเป็นพระจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ตอนโดมอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจบวช
อืม
ก็เป็นเรื่องของประสบการณ์แล้วก็จริงๆแล้วอะเราอยู่วงการมาประมาณแบบเกือบ7ปีแล้วอะเราเจอสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีและเรารู้สึกว่ามัน ถึงเวลาที่เราอยากจะแบบพักเบรกอยากจะอยู่ที่สงบๆครับ
อันนี้ตั้งใจบวชกี่วันครับหรือว่ายังไง
โอ้โฮไม่แน่ใจเลยแบบ อาจจะแบบ ยังไม่มีวันกำหนดแบบสึกนะครับผม
ยังไม่มีกำหนดสึกค่ะตอนนี้คือมีแต่วันบวชแต่ยัง
อ้าวแล้วยังไงอ่ะมีแต่วันบวชแต่ไม่มีกำหนดสึกถ้ามันต้องยาวไปนานก็ต้องบวช
ไม่ได้กำหนด ก็คงไม่ได้ถึงขั้นตลอดชีวิตนะคะเพราะว่าน้องเองก็มี
<chuckles> ใช่ครับ
plan ว่ามาหลังจากสึกแล้วเนี่ยเขาก็จะเรียนที่เมลเบิร์นต่อเลย
ก็คือจะกลับไปออสเตรเลีย
ใช่ค่ะก็คือ
ใช่
หลักเขาเรียกว่า routine ในการบวชครั้งนี้ก็คือบวชที่จังหวัดกาญจนบุรีวัดถ้ำเขาปูนพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็จะย้ายไปจำพรรษาที่เมลเบิร์น
อ๋อ
แล้วหลังจากที่จบพรรษาการบวชหรือว่าพร้อมที่จะสึกได้ฤกษ์สึกเมื่อไหร่ก็เรียนต่อที่นู่นเลย
ได้เลิกสึก ก็คือสึกที่เมลเบิร์นเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ ไอ้ที่บวชเพราะว่ากับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วด้วยหรือเปล่า
เอาจริงๆก็น่าจะใช่ด้วยอะค่ะคือเราสองคนคือเหนื่อยกันมากแล้วน้องก็อยากจะพักจริงๆแบบขออยู่นิ่งๆขออยู่เงียบๆสงบๆขอแบบเป็น ไม่อยากเป็น somebody ณตอนนี้ก็เลยขอแบบอยู่เฉยๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใน part ของคุณแม่คุณแม่เป็นคนรู้เรื่องก่อน
ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องเป็นคนเล่า
ใช่
คุณแม่เล่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงเกิดขึ้นใน part ของคุณแม่
part ของคุณแม่เรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เรื่องเกี่ยวกับที่คุณแม่ไปสอนอครับ
อ๋อ
อา
ที่โดนไปสอนอครับ
<chuckles>
เอาสนวัน
ครับ
ใช่ครับมันเกิดเหตุการณ์อะไร
นี้ทนายนิด้าไม่อยู่นะโอเค
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับที่ทำให้เราจะต้องไปดำเนินกฎหมาย
คือจริงๆในส่วนของพี่อะมันก็มีแบบมุมดีแล้วก็มุมไม่ดีแล้วก็คือแบบว่ากล้องไหนคะ
มองไปเลยครับมอง
มองตรงๆคือจริงๆแล้วอะค่ะก็คือพอลูกมาเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่ว่า เรื่องการเงินอะไรแบบเนี้ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็รู้สึกไม่สบายใจแล้วล่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่า พอได้ปรึกษากับทนายนิด้าแล้วก็ได้เจอหลายๆเคสตามที่พี่นิด้าเคยพูดมาครั้งที่แล้วว่าพอรื้อกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่ใช่แค่1 2 3มันมีมากกว่า10พอมีมากกว่า10เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วอะเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่ง ความยุติธรรมอะค่ะมันต้องคืนให้น้อง พี่ไม่รู้นะคะว่าจำนวนเงินมันเท่าไหร่แต่ใดๆก็แล้วแต่อะน้องต้องได้รับความเป็นธรรม
อะไรที่แม่ไว้ใจอะครับผมให้น้องไป
ความไว้เนื้อเชื่อใจมันมีหลายเรื่องอะค่ะก็ต้องยอมรับว่าข้อดีเขามีนะข้อดีเขามีเขาเป็นคนน่ารักมากเลยจริงๆแต่ว่าในส่วนที่มันแบบมีความผิดพลาดอะไรบางอย่างที่มันดูไม่ปกติคือ มันก็ควรจะต้องแก้ไขในเมื่อตัวเขาเองยังอาจจะทราบหรือไม่ทราบอันนี้ไม่เข้าใจไม่ทราบนะคะในเมื่อต้องเป็นอย่างนั้นเราจำเป็นที่จะต้องว่าอะก็ต้องใช้ข้อกฎหมาย
หลังจากวันนั้นที่เราไปสอนอแล้วเขาได้มีการติดต่อกลับมาไหมครับ
เท่าที่เช็คกับทางพี่นิด้านี่ก็ยังไม่โดมมีไหมคะ
ไม่มีเลยครับผม
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มี
แล้วตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับผม
ตอนนี้ในส่วนของการดำเนินการอันนี้ จากวันนั้นที่สน.ก็คือทางทีมทนายความก็ยังกลับมารื้อคดีกันต่อไป เพราะว่ามันยังมีอีกหลายเคสที่เขาต้องรื้อแต่ใดๆก็แล้วแต่อันนี้ขอฝากขอบพระคุณไปยัง เจ้าของสินค้าผู้ว่าจ้างหลายๆคนหลังจากที่มีข่าวออกไปแล้วอะค่ะคือกลายเป็นว่า ทุกรายหลายๆคนติดต่อมาหาพวกเราว่า ผมเคยจ้างน้องไปทำงานนี้งานเนี้ยผมให้เงินนะเนี่ยผมโชว์ให้ดู1 2 3 4 5คือต้องขอบคุณมากๆคือมันทำให้การทำงานมันง่ายดายมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ บางงานก็คือมีทั้งล่อซื้อจริงๆแล้วก็ไม่ล่อซื้อจริงๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับครับ
โดมรู้สึกไงบ้างเมื่อกี้แม่บอกว่าบวชเสร็จแล้วไปจำวัดที่นู่นแล้วก็สึกที่นู่นแล้วก็ใช้ชีวิตที่นู่นอันนี้คือจะพักเบรกวงการหรือหันหลังให้วงการสำหรับความที่โดม
เรื่องวงการผมยังไม่ชัวร์คือเอาเป็นว่าวงการบันเทิงเป็น second priority สำหรับโดมนะครับ คือ priority แรกก็คืออยากกลับออสเตรเลียอยากกลับไปเรียนนะครับผมเพราะว่าชีวิตเราอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะเป็นดาราตลอดชีวิตเราต้องมีแบบ อาชีพที่แบบยั่งยืนตลอดชีวิตนะครับ
แล้วเมื่อกี้แม่บอกว่าต้องกลับไปพักใจมันเป็นอย่างนั้นมา
ใช่พักใจเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะครับ
เออ <laughs> มันยังไงความรู้สึก
<chuckles>
เอาความรู้สึกเป็นไง
ตอนเนี้ย
โอ๊ยเหนื่อยมากแบบ เราเคยแบบไหว้พระทุกคืนนะแบบขอแบบ ขอหลุดพ้นขอแบบไปอยู่ที่แบบสงบๆที่แบบไม่มีใครมารบกวนเราที่แบบเราจะรู้สึกว่า ไม่ต้องแบบอะไรกับ social มากอยู่คนเดียวแล้วก็ คือสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการที่อยู่คนเดียวแล้วก็การแบบ อยู่ที่สงบๆครับ
โดมคิดว่าสิ่งที่เราเจอมันเกิดขึ้นจากเพราะอะไร
ผมว่ามันไม่ใช่แค่แบบเหนื่อยกับการทำงานแต่เหนื่อยจิตด้วยที่เราต้องเจอแรงกดดันเยอะๆครับ
อืม
เยอะมาก
ตอนนี้มันทำให้มุมมองวงการบันเทิงเป็นยังไงบ้างสำหรับวงการนี้
หมายถึง
What are you thinking about the media industry at the moment? You think feel good or bad
ตอนนี้เห รอ ก
in your field?
็ ถ้าเอาก่อนหน้านี้นะคือผมมองแบบวงการมันเป็นอย่างงี้เหรอการทำงานแบบในวงการบันเทิงมันเป็นเขาทำแบบนี้เหรอแบบผมก็ไม่รู้เพราะว่าตอนเด็กๆอะเมื่อก่อนนะคือผมไม่ค่อยได้สื่อสารกับเด็กคนอื่นในกองผมก็ไม่รู้ว่าการทำงานของเขามันเป็นแบบเป็นอย่างงี้จริงๆแต่พอมารู้เรื่องแบบเออเราก็ตั้งคำถามว่าทำไมแบบการทำงานของคนอื่นน่ะคือไม่เหมือนโดมแต่ตอนเนี้ย เราเห็นแล้วว่าอ๋อการทำงานมันเป็นอย่างงี้มันต้องสื่อสารกันมันต้องรู้เรื่องกันมันต้องรู้เรื่องค่าตัวอะไรก็
อืม
นั่นแหละเราก็รู้สึกอ๋อโอเคมันเป็นอย่างงี้ <chuckles>
คือจริงๆแล้วอะค่ะน้องพยายามจะสื่อสารว่าที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานมันไม่มีการสื่อสารกันมาโดยตลอด
ใช่ ใช่ครับ
คือเราจะไม่รู้เลยว่าไปทำงานนี้จะได้เงินไหมจะได้ค่าแรงไหมจะได้ค่าเหนื่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอน้องเขามาเห็นหรือว่าได้มีโอกาสได้สนทนาได้คุยกับนักแสดงท่านอื่นๆพอหลังจากมันเป็นเรื่องราวแล้วอะนะคะเขาก็บอกอ้าวเฮ้ยเฮ้ยได้สิอย่างพี่เนี่ยไปเล่นเรื่องนี้พี่ได้แบบนี้แบบนี้นะน้องอ้าวทำไม
ไม่มี
หรือว่าไปรับงานนี้พี่ได้ผู้จัดการเขาก็เคลียร์กับพี่นะทำไมคนกลางของน้องไม่มีการพูดถึงอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็เลยทำให้แบบอ้าวทำไมเราไม่เหมือนคนอื่นอะไรแบบเนี้
อืม
ทำไมเราไม่ได้
ยใช่
ใช่
เหมือนคนอื่น
ใช่
คือมันถ้าเราพูดลึกๆนะครับแบบคือวันหนึ่งเราตื่นมาเราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะทำอะไรเราบอกว่า
ไปทำงาน
เขาบอกว่าเออไปทำงานที่ไหนไม่รู้ส่ง location มาต้องขับรถไปที่นี่ขับรถนะเราต้องขับรถอ๋องานเป็นอย่างงี้คือบางทีวันหนึ่งเราวิ่งแบบเป็นแบบ4งาน5งานแบบเหนื่อยมาก
จะได้เงินครบ5งานไหมครับ
ก็ไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลยเพราะไม่มีการสื่อสารคุยเรื่องนี้เลยครับ
ไม่มีการสื่อ
โดมจำได้ไหมว่าเงินที่เราได้สูงสุดในการทำงานแต่เข้าวงการบันเทิงมากับคนคนนี้เราได้เท่าไหร่
สูงสุดเหรอ
สูงสุดเลยต่องานครั้งนั้นน่ะ
สองงานจริงๆ
พูดได้ไหม
ก็จริงๆมันก็จะมีTen Fight Ten
เส้นได้
Ten Fight
ใช่ครับ
ได้เท่าไหร่ครับพี่ไป
Ten โอ้ยก็ได้เป็นล้าน
อ้าว
ใช่
Ten Fight Ten ก็ได้เป็นล้านนะคะเขาไม่ได้จ่ายถูกเขาให้เป็นล้านเขาจ่ายเป็นก้อนเขาจ่ายเร็วด้วยเออ
<chuckles>
สุดท้ายแม่รู้สึกไงกับการที่ให้ลูกมาใช้ชีวิตคนเดียวตั้งแต่วันที่ลูกยังภาษาไทยไม่แข็งแรงจนวันนี้
เออ
ลูกมีประสบการณ์ทุกอย่างตรงนี้แม่ยังไงบ้างมีอะไรอยากบอกลูกบ้างหรือว่ามีอะไรอยาก
เออ โอเคก็จริงๆแล้วการที่ได้เริ่มอะไรตั้งแต่ตอนวัยเด็กนะคะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพี่นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโดมเริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุ15ปัจจุบัน21กำลังจะ22แล้วเพราะฉะนั้นแล้วพี่เชื่อว่าทั้งดีไม่ดีประสบการณ์แล้วก็มาจนถึงทุกวันเนี้ยก็ถือว่าคุ้มค่าค่ะแล้วก็ เราก็รู้สึกภูมิใจที่ลูกเราจากเขาเรียกว่าอ่านภาษาไทยไม่ได้พูดไม่ได้ฟังไม่ได้เขียนไม่ได้จนวันนี้อ่านภาษาบาลีเพื่อจะไปเตรียมบวช
อ๋อ
<chuckles>
แล้วประเด็น
advance ขึ้นไปอีก
advance
ยากยากนิดนึงแต่แบบ
advance ไปอีกแล้วประเด็นคือ
ได้อยู่
request ว่าไม่ใช้คาราโอเกะเพราะเสียงจะเพี้ยน
ใช่ครับแต่ไม
example
่
หน่อยสิ
คือไม่
แล้วเราใช้โอกาสศาสตร์หรือใช้อะไร
คือไม่อ่านจากหนังสือเลย
บทสวด
อ่านจากหนังสือ
ครับผม
เราใช้บทไหนโอกาสะหรือว่า
เลย
เป็น แต่ก่อนนะบทของอะไรนะจำได้
ไม่มันเป็น
บทโอ้ยเอาสักนิดนึงสักนิดนึงน้ำจิ้ม
โอเค อะไรนะเอสาหังพันเต สุจิระปารินิพุตัมปิ <chuckles>
อีกนิดอีกนิดก็จะสาธุแล้วนะคะ
ตังภควันตังสรณังคัจฉามิสาธุ
สา
เอาไม่มีใครไหว้เหรอ <chuckles> เฮ้ยยากอยู่ยากอยู่แต่แบบเริ่มคล่องแล้วครับผม
สา
ชวนพี่
เป็นไงบ้างแม่กับพัฒนาการลูกเรา
ค่ะ
ที่เขาโตมาด้วยตัวเอง6 ปีที่อยู่ในวงการบันเทิงกับการใช้ชีวิตในเมืองไทยแม่ภูมิใจในตัวเขาแค่ไหนครับ
ภูมิใจมากค่ะภูมิใจมากไม่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าการเริ่มต้นมันจะดีไม่ดีหรือว่ามันจะจบแบบไหนก็แล้วแต่ถือว่าการใช้ชีวิตของลูกชายของพี่ในวันนี้ก็คือครบรสแล้วเขาได้เรียนเขาได้สั่งสมประสบการณ์และคิดว่ากับสิ่งที่เขากำลังจะเดินทางไปในอนาคตไม่ว่าจะอยู่ในวงการนี้หรือจะอยู่ในวงการไหนก็เชื่อว่าเขาน่าจะเก็บประสบการณ์ตรงนี้ ไปต่อยอดในการทำงานอะไรก็แล้วแต่ในอนาคตอย่างแน่นอน
ได้โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวก่อนนะขอฝากหน่อยนะครับวันที่16เดือนนี้นะครับโดมจะบวชแล้วนะครับก็ถ้าใครว่างมาได้นะครับผม
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ใช่ครับ
ไกลหน่อยแต่ถ้าสมมุติว่า
ใช่ครับ
พี่นุ่นว่าง
เดี๋ยวพี่อาส่งมาค่ะเดี๋ยว
พี่นุ่นว่างพี่นุ่นว่างพี่นุ่นดีเวลา
อ๋อแน่นอนเลยครับ
แต่ถ้า
เอา
เดี๋ยว PR ส่งตัวแทนไปหนึ่งคนใช่ไหม
โอเค
ทำไมไม่ไปเองอ่ะ
<chuckles>
เสิร์ช